คลิปในวันนี้ผมได้ทำการเริ่มเล่นแบบ Fisch ตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลสิบพร้อมกับทำภารกิจต่างๆ มากมาย และเรามารอลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะตกได้ปลาระดับ rare ไหม และผมจะสามารถอัปเกรดเบ็ดได้หรือเปล่า และใครที่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ผมขอให้คุณตกได้แต่ปลา rare ๆกันทุกคนนะครับ เปิดฉากแรกมานะครับผมก็ได้ทำการรับ สองร้อย cash จาก Day วันนะครับซึ่งเป็นรางวัลของเกมนี้ให้มานะครับเพราะเกมมันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายหรอกนะครับและผมก็สังเกตว่าเกมมันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทย และจากนั้นผมก็ทำการดู quest และ quest บอกว่าให้ผมไปคุยกับปีแอร์ซึ่งปีแอร์ก็น่าจะเป็นคนนี้นะครับเพราะว่ามันมีเส้นปะลากไว้ให้อยู่พอผมคุยกับปีแอร์เสร็จนะครับปีแอร์เขาก็ได้ถามผมว่าผมเป็นมือใหม่ในการตกปลาใช่ไหมผมก็ตอบเข้าไปว่าผมเป็นมือใหม่หลังจากนั้นปีแอร์เลยให้ผมไปตกปลามาสักสามตัว และนี่คือ quest แรกของเราครับก็คือการไปตกปลาสามตัวมาให้ปีแอร์และนี่นะครับก็คือการตกปลาครั้งแรกของผมวิธีตกปลาของเกมนี้นะครับก็ให้เราการกดไปจนถึงสีเขียว หลังจากนั้นมันจะมีให้เรากดปุ่มพวกนี้ขึ้นมาก็ให้เราการกดปุ่มให้มันโดนนะครับใครที่มี trick ในการตกปลาที่ดีกว่านี้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับพอกดปุ่มไปได้สักพักนะครับอยู่ดีก็มีเครื่องหมายตกใจโผล่ขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับแสดงว่าปลาติดเบ็ดแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดคลิกซ้ายค้างนะครับเพื่อเป็นการลากให้บาร์ขาวๆนะครับมันตรงกับตัวปลาอย่างนี้เลยนะพอมันครบหลอดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ปลามาแล้ว และนี่ก็คือปลาตัวแรกของผมที่ตกได้ปลาตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Red Snapper นะครับหรือว่าปลากระพงแดงในชื่อไทยนั่นเอง ซึ่งน้ำหนักนะครับอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลและเราก็ได้มาแล้วนะครับปลาตัวแรกเหลืออีก สอง ตัวไปต่อกันเลย ผ่านไปไม่นานผมก็ได้ตัวที่ สอง มาแล้ว ซึ่งปลาตัวเนี้ยชื่อว่าสนุกชื่อภาษาไทยชื่อว่าแปลกผมก็งงมากนะปลาตัวนี้มันคือปลาอะไร แต่เราก็ได้มาแล้วครับนี่คือหน้าตาของเจ้าตัวปลาไปต่อกันเลยตัวที่ สาม ซึ่งตัวที่สามเนี่ยก็จับได้ไม่ยากมาก และพอผมจับตัวที่ สาม ได้แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแรกแล้วและปลาตัวเนี้ยที่ผมจับได้ยังชื่อว่าปลาทรัมป์ซึ่งมีน้ำหนัก สี่จุดแปด กิโลเป็นน้ำหนักที่สูงที่สุดที่ผมเคยจับได้เลยนะครับแล้วเราก็ได้เกียรติยศผู้เล่นใหม่และนี่นะครับก็คือปลาทั้ง สาม ตัวที่เราจับได้ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการไปคุยกับปีเอกรอบได้ทำการส่ง quest หลังจากที่ส่ง quest เสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการคุยกับปีเอครั้งปีเอได้บอกผมว่าให้ทำการไปซื้อเบ็ดมาหนึ่งคัน และสร้างรายได้ ห้าร้อย cash จากการขายปลาหลังจากที่คุยเสร็จผมก็ได้ทำการมุ่งตรงขึ้นไปบนเขา เพื่อไปคุยกับพ่อค้าและนำปลาทั้งหมดที่มีไปขาย พอขายเสร็จเราก็ได้เงินมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า cash และผมก็ได้ achievement มาหลังจากนั้นผมต้องการที่จะซื้อเบ็ดแต่ดูเหมือนว่าตังค์ของผมนั้นไม่พอ ซึ่งเบ็ดพวกเนี้ยมันราคา สองถึงสาม พันขึ้นหมดเลยผมได้ทำการเดินสำรวจดูสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินกลับมาซื้อกรงดักปูครับผมซื้อมาจำนวน สาม อัน แล้วเราทำการไปดักปูเลยจุดที่ผมจะดักปูนะครับก็คือสะพานตรงนี้ผมก็ทำการวางกรงดักปูลงไปทั้งสามกรงเลย หลังจากที่เราวางกรงดักปูเสร็จแล้วผมก็ทำการมาตกปลาตรงนี้เลยนะครับผมจะตกรอกรงดักปูติดนะครับแล้วก็จะตกไปทำ quest ด้วยซึ่ง quest นะครับเขาต้องการให้เราสร้างเงินจากปลานะครับห้าร้อย cash นะครับผมซึ่งผมก็ทำการตกตรงนี้อยู่นานนะครับเดี๋ยวผมจะ timelapse ให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็ได้ตกปลาจนตอนนี้ผมอัพเป็นเลเวลสี่แล้วพอผมตกปลาเสร็จผมก็ทำการจัดเรียงกระเป๋าสักเล็กน้อยทำการเดินทางไปขายปลาทั้งหมดในคลังเพื่อทำการส่ง quest นะครับแล้วก็ทำการเอาเงินที่ได้นะไปซื้อเบ็ดใหม่ด้วยแล้วตังค์ที่เราขายได้จากการตกปลาในครั้งนี้นะครับผมก็ได้ตังค์มาทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสอง cash นะครับผมซึ่งแล้วเนี่ยเราก็ทำ quest เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการเดินกลับไปส่ง quest กับปีแอร์พอผมส่ง quest เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการคุยกับปีแอร์ครั้งว่ามี quest อะไรให้ผมทำไหมแต่ดูเหมือนว่าผมจะทำ quest จนหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้เดินสำรวจเกาะอยู่สักพักหนึ่งพอสำรวจเกาะเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ทำการกลับขึ้นไปที่ร้านค้าเพื่อจะไปซื้อเบ็ดใหม่ผมก็ได้ดูเบ็ดอยู่นานเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกได้นะครับผมเลือกเป็นเบ็ดพลาสติกนะครับเนื่องจากมีราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับแล้วคุณสมบัติเนี่ยก็ยังไม่ลบอะไรเพิ่มอีกนะครับพอซื้อเบ็ดเสร็จนะครับผมก็ทำการติดตั้งเบ็ดใหม่เป็นที่เรียบร้อยและผมก็เพิ่งสังเกตว่ามันมีเหยื่อให้เราใช้อยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งตัวผมเองนะครับไม่รู้เลยนะครับว่าเหยื่อตัวนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้างใครที่รู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ในคลิปหน้าหลังจากที่เราติดตั้งเบ็ดเสร็จแล้วผมก็มีความคิดที่จะออกไปเกาะอื่นพอผมคุยกับช่างต่อเรือช่างก็บอกว่าผมยังอ่อนหัดเกินไปผมเลยทำการไปตกปลาเพื่อจะเก็บเงินเพราะในตอนนั้นผมไปคิดว่าตังค์ผมยังไม่พอนั่นเองแต่ที่จริงผมต้องเวลห้าขึ้นไปนะมันถึงจะซื้อเรือได้หลังจากนั้นเราก็ได้ตกปลาตรงนี้อยู่สักพักนะครับ หลังจากที่ผมตกปลาได้สักพักผมก็สังเกตเห็นเรือยอชมีคนจอดเรือยอชอยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นไหมผมเลยทำการคิดแผนเผด็จศึกไปขโมยเรือยอชแล้วออกไปล่องเรือกันผมทำการย่องเบามาที่เรือตรงนี้จังหวะนี้ไม่มีใครผมทำการดิ่งลงน้ำแล้วก็โดดขึ้นบนเรือยอชแต่เรือยอชดันหายไปเฉยเลยเลยไม่ยอมแพ้ผมเลยทำการมาที่ banana boat แล้วผมก็ทำการกระโดดขี่เลยดูเหมือนว่าผมจะนั่งได้นะครับแต่ผมขับไม่ได้ตัวเกมมันคงจะกันไว้แหละโอ้ผมเซ็งเลยครับทุกคนผมก็นึกว่าผมจะขี่ได้หลังจากนั้นนะครับก็มีคนมาอวดปลาตรงนี้นะครับซึ่งปลาของเขามันตัวใหญ่มากนะทุกคนผมอยากรู้ว่ามันคือปลาอะไรทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่ามันคือปลาอะไรหลังจากที่ผมดูปลาเสร็จนะครับเราเริ่มการมาดูเรือเพื่อที่จะซื้อเรือไปที่เกาะอื่นแต่ดูเหมือนว่าเรือที่ถูกที่สุดนั้นราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแต่ผมนั้นยังไม่มีตังค์เลยผมเลยทำการกลับไปตกปลาเพื่อที่จะฟาร์มตังค์และทำการมาซื้อเรือและจากนั้นก็ไปเกาะอื่นกันก่อนที่เราจะไปตกปลาแบบยาวนั้นผมก็ได้ทำการมาตรวจสอบกรงดักปูซึ่งกรงที่หนึ่งนะครับมันก็ได้ albino mussel หรือว่าเป็นหอยแมลงภู่เผือกนั่นเองนะครับและกรงต่อมานะครับก็คือเป็นปูนั่นเองส่วนกรงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหอยนั่นเองนะครับทุกคนทุกคนจำปูตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องกลับมาตกปูตัวนี้อย่างแน่นอนและหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการกลับไปตกปลาเหมือนเดิม หลังจากตกปลาเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ทำการมาจับระดับความแรงของของต่างๆ และเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับปลาทั้งหมดที่เราได้มาหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการขึ้นมาหาพ่อค้าเพื่อที่จะขายปลาทั้งหมดในครั้งที่มีปลาทั้งหมดที่เราขายได้ในรอบนี้นะครับเราได้มาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณแปดร้ ร้อยสี่สิบสี่ cash หลังจากที่ผมขายปลาเสร็จนะครับผมก็มีตังค์พอที่จะมาซื้อเรือเล่มเล็กแล้วก็เลยทำการเดินลงมาหาช่างต่อเรือและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการซื้อเรือเจ็ดร้อยบาทเป็นเรือที่สูงที่สุดพอได้เรือมาแล้วผมก็ทำการรีบกระโดดขึ้นเรือแล้วก็แจวเรือไปที่เกาะใหม่ทันทีซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมต้องไปเกาะไหนก่อนผมเลยการขับเรือตรงไปนะครับแบบมั่วๆเลยซึ่งผมก็ใช้เวลาในการเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวเนื่องจากเรือเราเนี่ยมันเป็นเรือราคาถูกนะครับเป็นว่าผมจะรีบตกปลาและเก็บตังค์มาซื้อเรือยอชนะครับทุกคนพอผมเดินทางมาถึงเกาะใหม่เนี่ยผมก็ได้อัพเลเวลจากเลเวลห้าไปเลเวลหกแล้วพอผมถึงชายฝั่งแล้วนะครับผมก็ทำการลงจากเรือและไปสำรวจเกาะใหม่เลยทันทีนะครับซึ่งเกาะนี้นะครับก็มีพ่อค้าอยู่นะครับแล้วก็มีที่ขายกรงดักปูด้วยนะครับทุกคนมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนเกาะเริ่มต้นหมดเลยนะทุกคนหลังจากนั้นผมได้ทำการเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อไปสำรวจพอผมไปถึงนะครับผมก็เจอนักตกปลานะครับซึ่งมันเขียนว่า
พอดู
quest ด้วยผมเลยทำการเข้าไปคุยกับนักตกปลาคนนี้แล้วเขาได้ให้ quest ผมมานะครับนั่นคือการหาปูให้เขานั่นเองซึ่งผมนะครับก็พอนึกออกอยู่นะครับว่าปูเนี่ยนะครับมันต้องหาจากการวางกรงดักปูเท่านั้นหลังจากที่คุยเสร็จนะครับก็ได้ทำการมาตกปลาเล่นๆตรงนี้นะครับ หลังจากที่ตกปลาเสร็จนะครับก็มีเรือของใครก็ไม่รู้นะครับมาจอดเทียบท่าอยู่ตรงนี้ผมเลยทำการเดินไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับออกมาถึงเนี่ยนะครับผมก็ได้เจอกับแอ่งน้ำแล้วก็เจอตาลุงอยู่สองคนนะครับผมเลยทำการพูดคุยและทักทายพวกเขาไปนะจากนั้นผมก็ทำการตกปลากับพวกเขาด้วยนะครับผม พอตกปลาเสร็จนะครับก็จะเห็นเพื่อนของเรานะครับคนที่เคยโชว์ปลาให้เราดูนะครับอยู่ที่เกาะเขาเดินทางมากับเพื่อนเขานะครับผมผมก็ได้ทำการเดินตามหลังพวกเขาไปหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการเจอกับถ้ำใหม่นะครับซึ่งเป็นถ้ำลาวานั่นเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรผมเห็นพวกเขาเดินเข้าไปผมได้ทำการเดินเข้าไปตาม
แรก
ทันใดนั้นเองข้างในนี้มันเขียนว่าภูเขาไฟนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นบ่อลาวาหลังจากนั้นพวกเขาสองคนก็เริ่มการกลับไปแต่ผมก็เริ่มการสงสัยว่ามันตกปลาได้หรือเปล่าผมเริ่มการเบี่ยงเบนลงไปแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะตกปลาไม่ได้ในที่แห่งนี้นะครับใครที่มีความรู้อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันตกยังไงในที่แห่งนี้หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการสำรวจภูเขาไฟตรงนี้อยู่นานเลยนะครับผมพอสำรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการออกไปจากภูเขาไฟตรงนี้พอออกมาได้นะครับผมก็ได้ทำการมาซื้อกรงดักปูนะครับเพื่อที่จะหาปูไปส่ง quest นั่นเองผมต้องการซื้อมาสามอันนะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงริมทะเลตรงนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นพอผมได้เล่นอยู่ดีๆมันก็ได้ขึ้นข้อความนี้ขึ้นมาครับคืนนี้เป็นคืนออโรราซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเอาปลาทั้งหมดไปขายซึ่งเราก็ได้มาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ขึ้นข้อความอีกครั้งนะครับว่าคืนนี้มันคืนออโรรามันจะเพิ่มโชคให้เราก็เลยการไปยืนตกปลานะครับเพื่อทดสอบว่ามันจะเพิ่มโชคให้เราจริงไหมพอผมตกปลาตัวแรกนะครับก็ยังไม่เจอปลาที่มันแรๆนะครับทุกคนผมเลยทำการตกต่อไป แต่พอตกมาเจอตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าปลาตัวนี้มันดิ้นแรงแปลกๆเว้ยมันเหมือนปลาที่แบบมีระดับแรมากกว่าเดิมอ่ะพอผมตกได้เท่านั้นแหละโอ้ยนี่คือปลาฉลามหนึ่งร้อยกิโลจังหวะนั้นผมโคตรดีใจแล้วทุกคนผมตกได้ปลาฉลามด้วยเบ็ดกากาของผมเองหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการถ่ายรูปคู่กับปลาฉลามตัวนี้นะครับคืนออโรรานี่มันดวงดีจริงสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคืนออโรราเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกพอผมถ่ายรูปกับปลาตัวนี้เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการมาตกปลาต่อเลย พอผมตกได้สักพักเนี่ยนะครับผมก็มาเจอกับเครื่องหมายตกใจสีทอง ซึ่งผมก็ได้รับรู้เลยว่าตัวเนี้ยมันต้องเป็นปลาตัวที่โหดที่สุดแน่นอน ซึ่งปลาตัวเนี้ยมันดิ้นมากเลยครับทุกคน แต่ผมก็พยายามที่จะจับมันให้ได้นะ และในที่สุดเราก็จับปลามันได้แล้ว ซึ่งปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาระดับสีทองเลยนะ มีชื่อว่า Flying Fish น้ำหนัก สี่จุดสี่ กิโล ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแรขนาดไหน แต่นี่ก็คือปลาทั้งหมดที่ผมจับได้นะ หลังจากที่ผมโชว์ปลาเสร็จเราก็ทำการกลับมาตกปลากันต่อเลย แล้วผมก็เจออีกแล้วครับเครื่องหมายตกใจสีทอง มันทำให้ผมรู้เลยว่าผมต้องเจอกับปลาที่ระดับแรงแน่นอน ซึ่งปลาตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยดิ้นมากมายนะ ผมก็ทำการจับได้ แต่จับมาแล้วมันไม่ใช่ปลาครับ มันเป็นปลาหมึก โอ้โห แต่มันอยู่ในระดับสีทองเลยนะ ปลาหมึกตัวแรกนะครับที่เราตกได้ หลังจากที่ผมตกเสร็จแล้วนะครับผมต้องการวิ่งกลับไปเช็คดูในที่ดักปูนะครับว่ามันได้ปูหรือเปล่า สรุปว่าผมไปเก็บมาทั้งสามอันนะครับ มันก็ไม่ได้ปูเลยสักอันนะครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้กลับมาซื้อรังปูสามอันนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะส่ง quest นี้อย่างมาก พอซื้อเสร็จผมก็มาวางที่เดิมเลย หลังจากนั้นผมก็ตกปลาอยู่ที่เดิมเลย พร้อมกับชงแสงออโรราไปด้วย โอ้สวยอะทุกคนเหมือนแสงเหนือแสงใต้เลย แล้วผมก็ได้เครื่องหมายตกใจสีทองอีกแล้ว ซึ่งปลาตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะดิ้นมากเลยนะ ดูดิทุกคนจับยากมากเลยนะ แต่นักตกปลาระดับมือโปรแบบผมแล้ว เอ้ย มือใหม่แบบผมแล้ว ไม่พลาดแน่นอน ผมก็จับได้ปลาฉลามวัวนั่นเองนะครับ ในภาษาไทยนะ ซึ่งปลาตัวนี้น้ำหนักเกือบร้อยกิโลเลยนะ เป็นระดับแรสีทองด้วยนะ จากนั้นก็ได้มาตกปลาอีกตามเคย และตัวต่อมาครับ นี่ก็ดิ้นซับไม่แพ้กันเลย ดิ้นซะแบบเบ็ดผมเกือบเอาไม่อยู่อะทุกคน แต่พอผมตกได้นั้น มันก็ไม่ใช่ปลาตามเคยครับ มันคือปลาหมึกครับทุกคน ซึ่งตัวนี้มันเป็นปลาหมึกสีแดง ตัวที่สามครับ สีทองอีกแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดิ้นไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับเพื่อน แต่มันก็ดิ้นอยู่แหละ พอผมจับได้นั้น มันคือปลาอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาสีรุ้งหรือเปล่าเนี่ย พอผมจับได้นะผมก็สงสัยมากเลยว่ามันคือปลาอะไร แต่ปลาตัวนี้สีสวยมากเลย ผมเลยการเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาถ่ายรูป หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปตกปลายาวๆกันต่อเลย และผมก็ได้ปลาฉลามวัวมาอีกแล้ว ซึ่งนี่เป็นตัวที่สอง น้ำหนักก็เกือบร้อยโลเช่นเดิมนะครับทุกคน ว่าปลาพวกนี้มันขายได้ราคาดีมากๆแน่ๆเลย พอผมตกปลาตัวนี้เสร็จนะครับผมก็ได้การลงมาเช็คกรงดักปูนะว่ามันได้ปูไหม สรุปนะครับที่ผมได้มาทั้งหมดก็ไม่มีปูแล้วครับตรงนี้ และผมนะครับก็ยังไม่ย่อท้อ ผมเลยทำการไปซื้อกรงดักปูมาใหม่ แล้วก็มาดักไว้ที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตกปลายาวกันอีกตามเคย ผมตกตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงตอนเช้าจนตอนนี้ผมเลเวลเก้าแล้วเนี่ย ผมทำการแวะมาดูที่กรงดักปูอีกครั้งตามเคย แต่ผมก็ได้แต่สาหร่ายกับก้อนหินแล้วก็หอยทะเลมา ผมเลยทำการซื้อไว้อีกสามกรงแล้วมาลองวางไว้อีกสักรอบนึงว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องการที่จะส่ง quest นี้มากๆ ผมนะครับก็ได้ทำการตกปลาจนตอนเช้าเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่เราได้มานะครับ ผมก็ได้จัดเข้ากระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการจัดแบ่งความ rare ต่างๆนะครับ และนี่คือปลาทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะครับโคตรเยอะเลยคนดู ซึ่งปลาทองผมมีเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วเราจะเอาไปขายกันนั่นเอง มาดูว่าเราจะได้ตังค์เยอะแค่ไหนและผมจะสามารถไปซื้อเบ็ดใหม่ได้เปล่า หลังจากที่ถ่ายรูปกับปลาเสร็จเรียบร้อย ผมก็ได้ทำการมาขายปลากับพ่อค้า ซึ่งผมก็ได้ขายปลาไปทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็ได้เงินมาประมาณ พันแปดร้อย cash โคตรเยอะเลยนะทุกคน พอได้ตังค์เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นผมเลยตัดสินใจมาซื้อกรงดักปู สาม อันได้ทำการขึ้นเรือแล้วกลับไปที่เกาะเดิมที่เราอยู่ เพื่อที่จะไปดักปูอยู่ตรงเกาะแรกนะครับ เพื่อเราจะได้ปูมาส่ง quest พอกลับมาถึงเกาะแรกนะครับผมได้เปิดกระเป๋าเช็คดู ปรากฏว่าปลาระดับสีทองเนี่ยนะครับมันไม่ขายให้ผม ผมเลยทำการเอากรงดักปูเนี่ยมาวางไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ได้ทำการขึ้นไปหาพ่อค้าเพื่อจะขายปลาพวกนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าปลาพวกนี้เนี่ยต้องคลิกก็ไปขายแบบเดี่ยวๆเลยนะทุกคนมันถึงจะขายให้เรา ซึ่งพอขายหมดนะครับผมกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ทันที ผมมีตังค์อยู่ ห้าพันแปดร้อย หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการมาเดินดูเบ็ดนะครับว่าจะเอาเบ็ดอะไรดี เบ็ดที่ราคาสูงที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะอยู่ ห้าพันสองร้อย แน่ตรงนี้พอได้ทำการดูเบ็ดพวกนี้แล้วก็เปรียบเทียบกับเบ็ดราคา สี่พัน นะครับว่าจะเอาเบ็ดอันไหนดี พอดูไปดูมาแล้วเนี่ยผมก็น่าจะถูกโฉลกกับเบ็ด ห้าพันสองร้อย ตัวนี้นะครับผมก็ทำการซื้อเบ็ดใหม่มา หลังจากที่ซื้อเบ็ดใหม่มาเท่านั้นแหละนะครับผมกลายเป็นยาจกทันทีเลยผมได้ทำการติดตั้งเบ็ดใหม่นะครับแล้วจากนั้นก็เดินมาหาที่ช่างต่อเรือเพื่อที่จะซื้อเรือใหม่แต่ผมลืมไปว่าผมเพิ่งใช้เงินไปหมดแล้วจากนั้นผมก็ทำการมาตกปลาเพื่อจะหาเงินนั่นเองแล้วก็รอกองดักปูตัวนี้ติดด้วยพอปลาติดในกรงดักปูแล้วนะครับผมก็ได้กด E เพื่อเปิดดูสรุปตัวแรกที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นปูเลยนะผมที่ตกใจมากเลยไปวางกรงอยู่ตรงนู้นตั้งเก้ากรงมันไม่ได้พอมาวางตรงนี้กรงเดียวมันได้เลยผมได้ทำการเก็บมาให้หมดซึ่งปูเนี่ยมันก็ให้มาอันเดียวด้วยนะถือว่าโชคดีมากๆเลยหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการนั่งเรือแล้วไปที่เกาะนั้นเพื่อส่ง quest ชาวประมงพอมาถึงเนี่ยนะครับก็รีบมาหานักตกปลาเลยนะครับเพื่อทำการส่ง quest ชาวประมงพอผมส่ง quest เท่านั้นแหละนะครับผมไม่รู้ว่าผมได้อะไรนะแต่เลเวลผม up ขึ้นมาเป็นเลเวลสิบเลยแต่ก็เรียบร้อยครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับสำหรับภารกิจวันนี้เวลหนึ่งถึงเวลสิบและผมก็ได้เบ็ดใหม่มาด้วยใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอยากให้มี อี พี ต่อไปก็กดไลค์เยอะๆนะผมขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ bye